อ่าข้อนี้ครับคุณครูครับ เป็นทางคณิตศาสตร์เล็กๆเป็นการดำเนินการแก้สมการหน่อยๆ แต่ผมเชื่อว่าไม่ได้ยากสำหรับคุณครูทุกท่านหรอกข้อนี้ อ่ามีเงื่อนไขด้านหน้านะครับบอกว่าถ้าสอง ถ้า a เท่ากับ สอง บี แล้วก็มี c เท่ากับ สอง เอ นะครับเขาให้เราหาว่าถ้าเราเอา a มาบวก b แล้วก็บวก c เข้าไป มันจะได้เท่ากับเลขอะไรนะอ่าโอเคไหมครับ ข้อนี้ผมรอคำตอบจากคุณครูสักเล็กน้อยได้ไหมเอ่ย อ่ารอคำตอบจากคุณครูสักเล็กน้อยครับขออนุญาตให้คุณครูได้คิดร่วมกันสักเล็กน้อยอ่า ข้อในข้อใดข้อหนึ่งคุณครูอยากผมอยากให้มีคุณครูมีส่วนร่วมหน่อยนะครับพิมพ์คำตอบมาผิดถูกไม่ว่ากันคุณครูครับเป็นการแชร์เนาะร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปโอเคไหมครับถ้าคุณครูไม่อยากแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในลักษณะของความรู้คุณครูอาจจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของความรักก็ได้โอ้โหเสียงหล่อขึ้นมาทันทีเชียวเชียวเชียว <laughs> พูดเสียงติดติดขัดขัดฮะวันนี้เหมือน คันคออยากจะไอ ด้วยอากาศที่เย็นแล้วผมไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวอ่าคุณครูน็อต คุณครูน็อตหายไป ครู่ใหญ่นะฮะตอบกลับเข้ามาแล้วครับว่า เจ็ด บี นะครับคนแรกได้มาแล้ว เจ็ด บี คุณอูท่านอื่นให้เท่าไหร่ครับมีใครให้มากกว่า เจ็ด บี ไหมฮะ เจ็ด บี ครั้งที่หนึ่งฮะ <laughs> เป็นการประมูลไปซะอย่างนั้นนะครับอ่าข้อสามคุณครูวรรณวิสาเลขาฝ่ายหญิงนะครับตอบเข้ามาแล้วงองูเลขาฝ่ายชายครับดรปอนนะฮะ <laughs> ยกให้เป็นท่านด็อกเตอร์เลยทีเดียวช่วงนี้นะครับก็ตอบกันเข้ามาแล้วว่าตอบข้อสามนั่นเองอ่าคุณครูครับอ่ะ นี่คุณครูนันทวัฒน์มาจวดเลยนะฮะตอบ เจ็ด บี ไม่พอครับมาซ้ำให้อีกทีหนึ่งด้วยการเฉลยแบบละเอียดเลยขอบพระคุณครับคุณครูใครยังคิดไม่ออกเรามาค่อยๆดูหลักการนะครับสิ่งนี้นะครับเป็นคำที่อยู่หลังท่าทั้งสองตัวนี้มันจะเป็นสิ่งที่เราต้องยืนยันหรือยอมรับว่ามันเป็นจริงเสมอในทางคณิตศาสตร์อะไรอะไรก็ตามที่อยู่หลังท่าทีนี้ตรงคำว่าดังนั้นตัวนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องมาหาและถ้าในทางคณิตศาสตร์บางทีเราอาจจะเข้าใจว่าตัวนี้คือคำว่าแล้วก็ได้มันจะเป็นประโยคถ้า แล้วก็แล้วนั่นเอง อ่าโอเคนะครับทีนี้ตัวนี้มันมีความสำคัญหรือมีวิธีการยังไงนะเนื่องจากโจทย์เนี่ยเขาต้องการให้เราหาคำตอบของ a บวก b บวก c คุณครูก็จะช้าอยู่ใหญ่ครับคุณครูก็เอา a บวก b แล้วก็บวก c ออกมาแบบนี้ได้เลย ทีนี้ a ของเรากำหนดให้เป็นอะไรไว้ครับคุณครูครับ a ของเรามีค่าเท่ากับ สอง b boy สังเกตไหมครับ ตัวเลขทุกตัวในนี้มันจะมี b ติดอยู่ทั้งหมดเลยดังนั้นแปลว่าโจทย์ข้อนี้กำลังพยายามจะโบยให้เราหรือพยายามจะนำนำสิ่งดีๆสู่ชีวิตพวกเราทำไงครับ ให้เรานั้นแทนค่า a ด้วย สอง บี ครับอ่าตัวนี้คือ a นะคุณครูอย่าลืมนะครับ a ของเราตอนนี้ถูกแปลสภาพเป็น สอง บี เรียบร้อยตามสิ่งที่เขากำหนดด้านบน อ่าคุณครูโอเคไหม จากนั้น b ตรงกลางตรงนี้ครับคุณครูไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงคุณครูก็ให้เป็น b ไว้เฉยๆอ่าคุณครูวิภาวันตอบเข้ามาแล้วด้วยนะครับคุณครูตอบช้าตอบเร็วไม่เป็นไรนะแต่ขอให้ตอบนะครับไม่ต้องไปลอกคำตอบเพื่อนก็ได้หรืออาจจะแอบเนียนๆลอกคำตอบเพื่อนแล้วเขียนคำตอบก็ไม่ว่ากัน <laughs> นะครูครับอ่ะว่ากันไป C C คืออะไรครับครูครับ C ของเราคือสิ่งที่โจทย์กำหนด C บอกว่า C มีค่าเท่ากับ สอง เอ ครับดังนั้นคุณครูก็จะเปลี่ยนตัว C ตรงนี้นะเปลี่ยนเป็น สอง เอ เลยอ่าข้อเติมน้ำไปเอามาจากไหนครับ ทำเอาปวดหัวเลย <laughs> ใจเย็นครับคุณครูนันทวัฒน์ฮะข้อเติมน้ำเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันในข้อสุดท้ายนะผมผมเอาไว้ข้อสุดท้ายอ่ะตรงนี้ผมใส่ สอง เอ ก่อนนะคุณครูครับใจเย็นๆนะ แต่ทีนี้คุณครูครับตรงนี้เรามี สอง บี แล้วเรามี B แล้วใช่ไหมครับแต่ติดตัว A อยู่คุณครูก็เลยต้องเปลี่ยน A อีกทีนึงอ่าคุณครูต้องเปลี่ยน A อีกทีนึง นะฮะ เดี๋ยวนะเอาเอาข้อนี้ให้เอาให้เอาข้อนี้ให้รอดก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยคุยเรื่องเติมน้ำเติมท่าอะไรนะตรงนี้ คุณครูครับสองตัวนี้คือตัวเดิมแต่คุณครูครับ A ของเราคือ สอง บี เห็นไหมฮะ A คือดินสอ สอง บี ครับคุณครูเปลี่ยน A ตัวนี้ใส่วงเล็บไว้แล้วเขียน สอง บี แทน A ลงไป ทันไหมครับนี่ A ของเราคือ สอง บี เรียบร้อยแล้วอ่าโอเคนะ อ่าเล่นเสียประสาท <laughs> อ่ะเรามาลองดูกันนะครับข้อนี้คุณครูครับคุณครูก็จะมี สอง บี นะครับดินสอ สอง บี บวกกับดินสอ หนึ่ง บี เป็นยังไงเนาะแล้วก็ตรงนี้คุณครูอย่าลืมนะครับเอาสี่คูณกระจายอ่ะโทษทีเอาสองคูณกระจายเข้าไปสองคูณสองกลายเป็นสี่สวีวีวีตีเตเลลี่ตีติดเลยนะ <laughs> ตรงนี้อ่ะทีนี้คุณครูครับมาดูกันมีอยู่ สอง บี คุณครูก็รวมกับอีก หนึ่ง บี เป็นกี่ บี แล้วฮะ มีอยู่ สอง บี รวมกับอีก หนึ่ง บี เป็นสามผมพยายามเอานิ้วขึ้นมาช่วยแล้วนะฮะผมพยายามใช้นิ้วแล้วนะคุณครูครับ <laughs> ผมพยายามใช้นิ้วแล้วต่อไปได้สามแล้วนะฮะ สามนิ้วนี้เอาไปบวกอีกสี่ครับอ่า สาม บี เอาไปบวกอีกสี่ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับอ่าเป็น เจ็ด บี นั่นเองเพราะฉะนั้นมองที่คำตอบสวยๆครับแล้วไปกาที่ข้ององูนั่นเอง <coughs> อ่าฟริงต้องฟริงแล้วฮะต้องฟริงข้อนี้ไม่ยากนะคุณครูเนาะ ถ้าออกมาแบบนี้กินเต็มกินเต็มอ่าคุณครูพอไหวไหมครับ